ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอคลิปพิเศษประจำวันที่ 21 สิงหาคม ลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย ลั่นผมกลับมาแล้ว ถามเมื่อไหร่เพนกวินจะได้กลับบ้าน ได้เข้าโรงพยาบาล หลังจากที่ลั่นวาทะหนาว คุณทำให้มังกรตื่นขึ้นมา และลุกขึ้นสู้แล้ว หลังที่ลูกนัทไฮโซหมื่นล้านโดนยิงเข้าเบ้าตา ด้วยกระบอกแก๊สน้ำตาส่งผลให้ตาข้างขวา สูญเสียการมองเห็น ด้านครอบครัวธนากิจอำนวย ประกาศเอาเรื่องให้ถึงที่สุด พร้อมหาทนายที่ดีที่สุดในประเทศ มาฟ้องคดีทุกคนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านลูกนัทฝากบอกถึงเพื่อนๆว่ากำลังใจยังดี และฝากถึงฝั่งคนที่ลงมือว่า พวกคุณทำให้มังกรวงเล็บครอบครัว ตื่นขึ้นแล้ว และหากอาการดีขึ้นอาจไปเข้าร่วมม็อบ 29 สิงหาคมนี้ ล่าสุดลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย ประกาศ ผมกลับมาแล้ว ลั่นถาม แล้วเมื่อไหร่เพนกวินจะได้กลับบ้าน ก่อนจะไปเข้าเรื่องราว แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 2,000 คลิป ทำวันละ 1 ครั้ง แชร์ลงใน Facebook ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาเข้าเรื่องราวกัน ลูกนัทธนัทธนากิจอำนวยได้เปิดเผยภาพล่าสุดหลังได้กลับบ้าน หลังจากที่เข้ารับการรักษาดวงตา ล่าสุดดวงตาข้างขวาสูญเสียการมองเห็น เช้าวันนี้สื่อสำนักต่างๆต่างนำเสนอข่าวนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ ไฮโซลูกนัดเผยภาพล่าสุดได้กลับบ้านแล้ว หลังเข้ารักษาดวงตาจากเหตุสลายม็อบ 13 สิงหา มีคนเข้ามาโพสต์ให้กำลังใจมากมาย สนุก .com บอกว่า ไฮโซลูกนัดเผยภาพแรกหลังลูกนัดรักษาดวงตาจนได้กลับบ้าน ติดแฮชแท็กถามถึงเพื่อนเพนกวิน โพสต์ทูเดย์บอกว่ากลับบ้านวันนี้ไฮโซลูกนัดเผยภาพหลังเข้ารับการรักษาดวงตา มติชนออนไลน์ลูกนัดเปิดภาพล่าสุดหลังเข้ารับการรักษาดวงตา รั่นผมกลับมาแล้ว เจ้าของวาทะที่ทำให้หลายคนต้องหนาว เพราะ ลูกนัทธนัทธนากิจอำนวยโพสต์ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนเป็นการทำให้มังกรที่หลับไปนาน ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มังกรในที่นี้คือคุณพ่อของผม แม้ที่ผ่านมาจะเห็นไม่ตรงกันทางการเมือง คุณพ่อไม่ได้ชู3นิ้ว แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมทำให้คุณพ่อต้องลุกขึ้นมาสู้ เรื่องนี้จะฟ้องทุกคดีทุกศาลที่ทำได้ ถ้าฟ้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญได้ก็จะทำด้วย ในขณะที่ พี่ดำผบ.อีกา แห่งห้องราชดำเนินสมชายมากมี ถึงกับโพสต์ว่ามึงสวยแล้ว ครอบครัวเขาไม่ยอมเขาฟ้องทั้งแพ่งและอาญา ใช้ทนายที่เก่งที่สุดเอาคืนหลักฐานมีครบมึงเกียมตัวเหอะงานนี้อ่วมแน่อ่วมอรไทยฮ่าฮ่าเต็มตัวนะมึงทั้งหลาย แต่ลูกนัทบอกไอ้คนที่ยิงไม่เป็นไรกูไม่เอาเรื่อง อาจจะบอกว่ามากราบตีนกูก็ได้นะฮ่าฮ่าแต่ไอ้คนสั่งมึงหนาว โจแบ็กโพสต์ในทวิตเตอร์ว่า ลูกนัทกลับบ้านแล้ววันนี้ หลังได้รับบาดเจ็บจากเหตุชุมนุมวันที่ 13 สิงหาคมจนตาข้างขวาบอด รักษาตัวที่โรงพยาบาลนาน 9 วัน กลับบ้านวันนี้ชู3นิ้วฉันกลับมาในสีดำ แล้วเมื่อไหร่เพนกวินเพื่อนกูจะได้กลับบ้านได้เข้าโรงพยาบาล เป็นแคปชั่นเมื่อ 17 นาทีที่ผ่านมา ทางด้านไทยรัฐออนไลน์โพสต์เรื่องนี้ว่า ไฮโซลูกนัทเผยภาพล่าสุด ได้กลับบ้านแล้วหลังเข้ารับการรักษาดวงตา วันที่ 21 สิงหาคม 2564 เวลา 13:15 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลับบ้านแล้วไฮโซลูกนัทเผยภาพล่าสุด หลังเข้ารักษาดวงตาจากเหตุสลายม็อบ 13 สิงหาคม มีคนมาโพสต์ให้กำลังใจจำนวนมาก จากกรณีนายธนัทธนากิจอำนวยหรือลูกนัททายาทนักธุรกิจชื่อดังได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาและใบหน้า ระหว่างการเข้าร่วมชุมนุม 13 สิงหาเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกโดยไม่มีเงื่อนไขนั้น ต่อมาครอบครัวธนากิจอำนวยออกมาเปิดเผยว่าไฮโซลูกนัทได้สูญเสียการมองเห็นที่ดวงตาข้างขวา โดยจะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำการสลายการชุมนุมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2564 Facebook ณัฐธนากิจอำนวยของนายธนัทได้โพสต์ภาพล่าสุดว่าได้กลับบ้านแล้ว หลังการรักษาดวงตามีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมให้กำลังใจกันมากมาย ในขณะที่เรื่องราวดังกล่าว มติชนออนไลน์ได้นำเสนอข่าวนี้ว่า ลูกนัทเปิดภาพล่าสุดหลังเข้ารับการรักษาดวงตา รั่นผมกลับมาแล้ว เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 9:01 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีนายธนัทธนากิจอำนวย ลูกนัททายาทนักธุรกิจชื่อดังได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาและใบหน้าบนถนนวิภาวดีรังสิตระหว่างเข้าร่วมชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้า นัดหมายจัดกิจกรรมศุกร์ 13 ไล่ล่าทรราชเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกโดยไม่มีเงื่อนไขนั้น กระทั่งลูกนัทได้ออกมาเปิดเผยว่าได้สูญเสียการมองเห็นที่ดวงตาด้านขวา จะใช้สิทธิ์ดำเนินคดีทางกฎหมายและยังระบุว่า ส่วนตัวผมแล้วผมแค่ตาบอดข้างเดียว ชีวิตผมจะกลับไปเป็นสุขสงบสบายเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ผมจะขอสู้เคียงข้างทุกคน เพื่อเรียกร้องความถูกต้องนี้ต่อไป ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ลูกนัทได้เปิดเผยภาพแรกหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บอัปเดตอาการว่าจะได้กลับบ้านในวันนี้โดยบอกว่า Coming home today 3 นิ้ว I am back in back เมื่อแล้วเมื่อไหร่เพนกวินเพื่อนกูจะได้กลับบ้านได้เข้าโรงพยาบาล ทั้งนี้บก.รายจุดได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสร้างสรรค์ขณะที่ลูกนัทยังได้ตอบว่า คาวบอยต้องสูญพันธุ์ ด้านก่อนหน้านี้มี บทความที่ มติชนได้รายงาน เรื่องราวที่ลูกนัท จอเอาเรื่องเอาผิด บอกว่า ลูกนัทชี้อาการหลังรักษาตาข้างขวาเสร็จไม่สามารถมองเห็นได้จอดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญา รายการข่าวนี้เมื่อวันที่ 19 สิงหา 2564 และเมื่อวานนี้วันที่ 20 สิงหาคม ลูกนัทได้ชี้แจงเรื่องราวที่บอกว่า ตาบอดข้างเดียวแต่ก็จะสู้ต่อยึดมั่นสันติวิธี ขอกำลังใจทั้งหมดส่งไปให้หลายชีวิตที่ทุกข์ทรมาน ช่างเป็นการที่บอกได้เลยว่าหัวใจของณัฐธนากิจอำนวยไม่ธรรมดา รายงานข่าวนี้มติชนรายงานเมื่อวานนี้ 20 สิงหาเวลา 10:58 น.ว่า จากกรณีที่นายธนัทธนากิจอำนวยลูกนัททายาทนักธุรกิจชื่อดังวงเล็บหมื่นล้านได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาใบหน้าบนถนนวิภาวดีระหว่างการชุมนุมบริเวณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์และเดินคล้องแขนไปยังบ้านประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อเรียกร้องให้ประยุทธ์ลาออกโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อคืนวานนี้ 19 สิงหาครอบครัวธนากิจอำนวยออกแถลงการถึงอาการบาดเจ็บตามที่ปรากฏเป็นข่าวเอกสารเผยแพร่โดยทั่วไปใจความสำคัญคือนายธนัทได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดบาดเจ็บเป็นรูปครึ่งวงกลม บริเวณคิ้วข้างขวาลักษณะเกิดจากการกระแทกด้วยของแข็งที่ไม่มีคม ลักษณะเป็นกระบอกกลม คณะแพทย์ผู้ตรวจรักษาได้ตรวจวินิจฉัยพบว่า นายธนัทมีบาดแผลบวมช้ำที่เบ้าตาขวา มีแผลฉีกขาดที่คิ้วข้างขวากระจกตาขวาฉีกขาดลูกตาข้างขวาแตกจอประสาทข้างขวาลอก จากนั้นนายธนัทได้เข้ารักษาอาการบาดเจ็บจากคณะแพทย์ด้วยการผ่าตัด ปัจจุบันมีอาการเบื้องต้นปลอดภัยและทรงตัว แต่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าตรวจรักษาจากแพทย์เพิ่มเติมต่อเนื่องไปอีกเป็นเวลามากกว่า 6 เดือน โดยคณะแพทย์มีความเห็นว่า ภายหลังจากการรักษาเสร็จสิ้นแล้วดวงตาข้างขวาของนายธนัทจะไม่สามารถมองเห็นได้อีก ทั้งนี้นายธนัทและครอบครัวมีความประสงค์จะใช้สิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญาและคดีอื่นๆกับบุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงและความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อนายธนัทเนื่องจากการใช้อำนาจหน้าที่การปฏิบัติการและการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวจนถึงที่สุดในถึงทุกวิถีทาง ล่าสุดลูกนัทเปิดเผยว่ายังมีอีกมากมายหลายชีวิตที่กำลังต้องทนทุกข์ทรมาน ยังมีอีกมากมายหลายชีวิตที่ต้องสูญเสียยิ่งกว่าที่ผมสูญเสีย ชีวิตเขาเหล่านั้นไม่มีวันกลับเป็นเหมือนเดิมได้อีก ไม่ว่าจะเพราะด้วยความสูญเสียจากการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงจากรัฐ หรือแม้แต่เป็นเพราะแค่การเมืองที่แย่ ผมอยากให้กำลังใจทั้งหมดที่ส่งมาให้ผม มุ่งตรงไปที่คนเหล่านั้น เพื่อให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสลุกขึ้นยืนอีกครั้ง คนที่กำลังกรีดร้องเพื่อร้องขอคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คนที่กำลังต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้อง ส่วนตัวผมแล้ว ผมแค่ตาบอดข้างเดียว ชีวิตผมจะกลับไปสุขสงบสบายเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ผมจะขอสู้เคียงข้างทุกคน เพื่อเรียกร้องความถูกต้องนี้ต่อไป ขอให้ทุกคนสู้ด้วยความเข้มแข็งสันติวิธี เพื่อชัยชนะของประชาชนเราจะแพ้ไม่ได้ ชู3นิ้ว แฮชแท็กเราคือเพื่อนกัน นอกจากนี้ลูกนัทยังโพสต์วิดีโอคลิป เล่นกีตาร์คลอในบทเพลง Your Guardian Angel ของ The Race Jumpsuit Apparatus พร้อมกับข้อความว่า ขอมอบเพลงนี้ให้นักต่อสู้ทุกๆท่าน เคียงข้างกันตลอดไป ในเรื่องราวดังกล่าวที่โจแบ็กได้โพสต์ไว้และมีแคปชั่นว่า กลับบ้านวันนี้ฉันกลับมาในสีดำ แล้วเมื่อไหร่เพนกวินเพื่อนกูจะได้กลับบ้านได้เข้าโรงพยาบาล มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น จากอดีตสลิ่มคนหนึ่งนะคะ พอหลุดจากการกินกะทิแทนข้าว มากินข้าวอย่างคน แล้วได้ลองพูดภาษาคนแล้ว นี่คือสิ่งที่อดีตหลายคน วงเล็บขนมหวานราดกะทิเป็น สู้ขาดใจมาก จริงๆแล้วพวกที่สว่างที่หลังนี้ สุดๆทุกราย เป็นกำลังใจให้คุณนัทเสมอ คุณเสียตาข้างหนึ่ง แต่คนค่อนประเทศรักคุณ คุณอาจจะมองเห็นในไม่ช้า พระเจ้าจะดูแลคุณ ขอขอบคุณที่เคียงข้างพวกเรา อยากให้พักผ่อนให้เยอะๆ แล้วค่อยมาลุยกันใหม่ แค่นี้ก็นับถือน้ำใจแล้ว ขนาดคุณลูกนัทยังสู้ขนาดนี้ พวกเรา จะไม่ยอมแพ้เช่นกัน เวลาเห็นคนเช่นคุณลูกนัทคุณธนาธรคนที่มีชื่อเสียงคุณหมอเอาง่ายๆคนชั้นกลางค่อนไปทางสูงหรือสูงมันสะเทือนใจนะ แบบว่าพวกเขาจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรก็ได้ยังไงก็ไม่เดือดร้อน แต่พวกเขาเลือกจะสู้นับถือและสดุดีทุกคน คุณพูดเองไปปลุกคุณพ่อที่เคยเป็นพญามังกรที่หลับไหลให้ตื่น งานนี้พวกมึงงานเข้าแน่ๆเผด็จการทั้งหลาย จากที่เคยเกลียดกลับมานับถือน้ำใจเลย ดูจากที่เคยที่ผ่านมารู้สึกว่าเขาเป็นคนประเภททุ่มเทอย่างแรงกล้าต่อความเชื่อของตัวเอง ไม่มีอะไรต้องสงสัยคลางแคลง ต่อนักสู้ของราษฎรคนนี้ ขอกราบหัวใจนาย เป็นกันทุกคนพอหัวตาตาสว่างเหมือนอกหักมันรับไม่ได้แบบหนักกว่าคนที่อยู่แบบประชาธิปไตยมาตลอด ขอให้หายไวๆให้คุณพระคุ้มครอง และที่แน่ๆไอ้พวกเผด็จการโดยเฉพาะบริวารทั้งหลายมึงซวยแล้วตระกูลเขาไม่ยอม เขาฟ้องทั้งแพ่งและอาญา จะใช้ทนายที่เก่งที่สุดเอาคืนหลักฐานมีครบมึงเตรียมตัวอ่วมกันได้เลย และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ต้องขอบอกว่าขอกราบหัวใจ ขอสดุดีหัวใจชายคนนี้ธนัทธนากิจอำนวยลูกนัท หัวใจนายช่างยิ่งใหญ่และไม่แพ้ใคร วันนี้บนถนนเส้นทางสู่ประชาธิปไตย ถือว่านายเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนในการร่วมสร้าง และต้องจดจำจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้โดยเฉพาะยิ่งถูกกระทำแล้วแต่หัวใจนายไม่เคยยอมแพ้นี่คือความยิ่งใหญ่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ดูจากกรณีของธนัทธนากิจอำนวยเห็นชัดเจนว่า เขาเลือกที่จะมายืนเคียงข้างประชาชน ถึงแม้ว่าเขาอยู่ในฐานะที่สุขสบายมีทรัพย์สินเป็นหมื่นหมื่นล้านสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สามารถใช้ชีวิตเสพสุขไปทั่วชีวิตแต่เลือกที่จะมายืนสู้กับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในอนาคตเพื่ออะไรหรืออย่างไรก็ตามแต่ แต่เขาเลือกบนเส้นทางที่สามารถใช้ชีวิต อย่างมีความหมาย และมากกว่ามีความสุข สามารถใช้ชีวิตที่มีความหมายแบบนี้ถึงแม้เต็มไปด้วยความเสี่ยงต่างๆก็ตาม วันนี้ธนัทธนากิจอำนวยกลับมาแล้วอย่างเต็มภาคภูมิ และอย่างที่บอกว่า ถึงแม้ ในตาข้างขวา อาจจะต้องสูญเสียการมองเห็นไปตลอดกาล แต่สิ่งที่เขาได้คือความใสสว่างเห็นชัดเจนว่าอะไรเกิดขึ้นในประเทศนี้ และแน่นอนสำหรับธนัทธนากิจอำนวยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอสดุดีหัวใจที่กล้าแกร่งหัวใจที่ต่อสู้ อย่างไม่ยอมแพ้ของนายธนัทธนากิจอำนวยไว้ณที่นี้ขอสดุดี และคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน และขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีและปลอดภัยมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกท่านขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,900 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยาก
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย
ให้ได้ค้นหา
และจะโดนแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้ว ทุกคนออกมาเรียกร้องแล้ว มันยังไม่พอครับ ทุกคนต้องออกมาอีกนะครับ ไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับ ก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับ
ตัวตน
ต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันจะมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ คน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ